สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดี สวัสดีเพื่อนๆทุกคน แน่ พอสวัสดีนกก็ร้องด้วยเลยแหละเพื่อนๆ เออ วันนี้นี่เพื่อนๆป้าอ้อยมี อันนี้แบบใหม่ เนี่ย นี่ก็คือบอนซี่ ชื่อนายพันเลือง ป้าอ้อยเอฟมานะตั้งตั้งแต่ช่วงเดือนไอ้นี้แล้วแหละเพื่อนๆ อือหือมันเนี่ยมันเนาะ น่าจะซ่องเดือนแล้วแหละเพื่อนๆเนี่ยมันไม่โตพอป้าอ้อยบอกแหละป้าอ้อยไม่มีตู้ป้าอ้อยก็เลี้ยงไว้ธรรมดานะเนาะ ป้าอ้อยก็เลยว่ามันช้าเนี่ยเอฟมาต้นละร้อยอันนี้ร้อยสามสิบบาทมั้ง ค่าส่งเมาเมาที่เจ็ดสิบบาทเหมือนกันเพื่อนๆเนี่ยเห็นไหมค่าส่งเมาเมาเขาเจ็ดสิบบาทต้นเท่านี้นะเพื่อนๆ ค่าส่งเมาเมาป้าอ้อยเจ็ดสิบบาทนี่ต้นเท่านี้นี่ต้นเท่านี้เพื่อนๆ มันต่างกันไหมล่ะเออ บอกให้ฟังเนี่ยเพราะฉะนั้นนะป้าอ้อยว่าข้าวป้าอ้อยไม่แพงหรอกเพื่อนๆ ตั้งกันเนี่ยค่าส่งมาม่าป้าอ้อยเจ็ดสิบบาทเท่านี้นี่ค่าส่งมาม่าเจ็ดสิบบาท แต่เนี้ยป้าอ้อยก็เลี้ยงมานานแล้วมันไม่โตเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลย เลยมาทำตู้อบ ตู้อบอเนกประสงค์แบบที่เคยทำแหละแต่แบบ ปีกายที่ป้าอ้อยบอกเคยใส่ทุ่ง แล้วก็ผูกห้อยน้องแน่งน้องแน่งไปหมดแต่ปีนี้ทำดีน้อยมีรากเพื่อนๆ อันนี้ตอนแรกก็จะมาทำไม้ไม้ค้ำบอดนั่นแหละก็บอกว่าบอดนะใบมันแข็งไม่ต้องค้ำ ก็เลยเนี่ยเอามาทำประโยชน์ ทำไมถึงไม่เอาไม้ไผ่เอาไม้ไผ่ป้าอ้อยเคยเมื่อปีกายซื้อไม้ย่างปลาดุกหรือไม้ไผ่พอเราไปอบใช่ไหมมันจะเป็นลาเนาะ ตอนนี้ป้าอ้อยก็เลยใช้แบบนี้แหละเนี่ยแล้วป้าอ้อยก็ทำก็ตั้ง ป้าอ้อยก็ทำตู้อบหมดเลยเนี่ยสายแบบเนี้ยที่ป้าอ้อยซื้อมาน่ะต้นละร้อยแปดสิบร้อยเจ็ดสิบแล้วแต่ชื่อ แล้วแต่อะไรของเขาเนี่ยพอเสร็จแล้วป้าอ้อยก็ ทำแบบนี้เพื่อนๆ ก็ดึงอย่างนี้แหละ เนี่ยตู้อบเรา ตู้อบอันนี้ก็ส่งใช้ไปก็เพื่อนๆ ป้าอ้อยก็อยากจะให้มันใหญ่มันโตเนาะเพื่อจะได้เป็นแม่พันธุ์เอาเลี้ยงให้มันใหญ่สักโตสักคืบหนึ่งเพื่อนๆแล้วเราก็ค่อยเออไอ้นี้ ไอ้เนี่ยปอแก้วเนี่ยเพื่อนๆเพื่อนๆตัดมาครึ่งเพื่อนๆก็ผูกแบบนี้ก่อน ผูกไอ้ให้มันแน่นๆแบบนี้แหละแล้วพอนั้นเราก็ผูกเชือกห้อยเหมือนสมัยก่อนน่ะ เพื่อนๆทันบางที่เวลาไปโรงเรียนซื้อโอเลี้ยงแก้วละเออพุ่งละซ่องบาทอ่ะ แล้วเขาก็มีเชือกแบบนี้แหละปอแก้วแล้วเขาก็ผูกหู้ให้เราแบบเนี้ย ใส่ไปแบบเนี้ย โอ้แต่อันนี้ป้าอ้อยตัดมาสั้นไปหน่อยเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็ดึงนี่แหละเพื่อนๆดึงแค่นี้แหละเนี่ยเพื่อนๆก็ไปห้อยตะปูตรงไหนก็ห้อยไปเนี่ยเพื่อนๆตู้อบเสร็จแหละ ตู้อบป้าอ้อยเองป้าอ้อยก็นี่แหละ ป้าอ้อยไม่มีทุนที่จะซื้อตู้อบแบบใหญ่ๆได้หรอกเพื่อนๆพอภาระเยอะเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยเนี่ยทำแบบนี้ <laughs> ห้อยไปก่อนเพื่อนๆเนี่ยลองมาดูกัน เดี๋ยวจะปล่อยมันทิ้งไปเลยเดือนหนึ่งทำไว้สิบลูกเพื่อนๆมีสิบต้น เออไม่งั้นเนี่ยมันไม่โตฮิเพื่อนๆเราก็อยากจะให้มันโตนะมันเป็นหมายพวกเนี้ย บางทีบอนซี่นะหมายพวกนี้มันจะโตช้าใช่ไหม มันไม่เหมือนหมายพวกอืม ที่ที่เราอะไรป้าจอมแล้วก็ฟัง แล้วเราก็มาแยกยังไงมันไหวไงเพื่อนนี่มันเป็นหมายผ้าชินเพื่อนๆแล้วเราก็ไม่รู้เขาผ้าชินเท่าไหร่ ก็กระจี๊ดลีดเท่านี้ ของป้าอ้อยก็ผ้าชินแต่ของป้าอ้อยมันโตเลยนะเพื่อนๆก็เลี้ยงหมามันก็โตเลยนะโตเป็นคืบเลยนะไม่ใช่ว่าไม่โต ป้าอ้อยก็ยังว่าว่าเออเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกระถางกระถางก็ไม่มีเพื่อนๆป้าอ้อยสร้างไปแล้วไอ้ไอ้ไอ้เพจเก่าของป้าอ้อยแล้วเขาบอกสินค้ามันหมดสต็อก ตั้งแต่ปีก้อนปีใหม่เขาบอกให้ล่างปีใหม่ไปก่อนมาบอกสินค้ายังไม่เข้าป้าอ้อยก็เอออะไรวะนานใช่วะ แต่ก็ไม่ได้สร้างอันอื่นหรอกบ้องตรงสร้างอันอื่นกลัว <laughs> กลัวเรื่องเงินให้ เออบ่อยนะเพื่อนๆสร้างคล่องแล้วไม่ได้คล่องแล้วโอนเงินไปแม่งบล็อกอย่างเงี้ยเคยกับบอนซี่นี่หมดเยอะมากเลยนี่เพื่อนๆนี่ ตู้อบอันนี้ก็ส่งทำไปลองทำไป บางทีเราก็ต้องใช้นี่เป็นแม่ค้าอยากจะเลี้ยงนอกตู้แบบนี้แหละให้มันแข็งแรง แต่มันก็ไม่เพียงพอกับความต้องการของเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆก็ป้าอ้อยมาขายต้นเหล็กไม่มีใครซื้อป้าอ้อยอะ เนี่ยป้าอ้อยห้างัดห้าแงะของตัวเองเนี่ยนะมองนินละเอกจังเลยเนี่ย ถ้าเอานินละเอกออกมานี่จะต้องมีคนเอฟแน่ๆเลยแบบ ถ้าป้าอ้อยก็เสียดาย เลี้ยงไว้ก่อน พอป้าอ้อยมีนินละเอกต้นเหล็กซ่องต้นไงซอกนึงเอามาขายเพื่อนๆแล้วไม่มีใครซื้อ <laughs> แล้วก็มีหัวไม่ซื้อเดี๋ยวจ้องป้าอ้อยเนี่ยนึกต้นนี้ ก็เลยไม่เอาละ เลยแต่ยังไม่นั้น นี่นะจ๊ะเพื่อนๆวิธีการ อบบอนซี่ทำตู้อบบอนซี่ของเราทำแบบง่ายๆก็เข้ามีกระโจมกันเนาะเพื่อนๆที่เราเห็นเขามีกระโจมมีอะไรที่ว่าข้างเดียวข้างอะไรอะเขามีเลขจะทำอย่างดีเราทำแบบง่ายๆเนี่ยเพื่อนๆก็เอาอันนี้ทับแล้วก็เอาเทปไส้ เทปไส้เองเพื่อนๆเนี่ยผดพันให้รอบเอาทุ่งส้วมเน้นตึ้งเพื่อนๆเนี่ยห้อยไปเลยนะพื้นที่ไม่มีไหนก็ห้อยมันไปเหอะห้อยมันไปเนี่ยใส่หนามน้อยนึงในขั้นเนี่ยปอยไม่ได้ใส่เยอะนะไม่ถึงครึ่งขั้นเลยใส่น้อยเดียวเพราะยังไงเขาก็ควบแน่นอยู่แล้วเพื่อนๆ อาทิตย์นึงค่อยเปิดดูทิ้งไม่งั้นป้าอ้อยเครื่องมันไม่โตนู้นเนี่ยกะเดือนนึงค่อยเปิดไม่เน่าก็ตายเออไม่ตายก็เป็นมีซ่องย่างเพื่อนๆเท่านี้จบ เรื่องของตู้อบ ตู้อบอันนี้ก็ส่งป้าอ้อยเพื่อนๆวันนี้ป้าอ้อยมีบอนซี่มาจำหน่าย ก็มีจำหน่ายอันที่จริงก็ก็มีแหละก็มีตั้งแต่วันนั้นแต่ก็ทยอยออกมาไม่ได้จำหน่ายทีเดียวโชเชะโชชะหมดหรอกเอาทีละซ่องต้นสามต้นก็เหมือนว่าทำคลิปคุยกับเพื่อนๆมั่งค่ายวันเว้นวันแบบค่ายแล้วก็แพ็คบ้าง ตอนแรกว่าจะส่งวันนี้ชุดหนึ่งแต่ไม่ส่งหรอกข้อเปลี่ยนไปส่งพรุ่งนี้นะคุณป้าคุณหนาทั้งหลายที่สั่งเพราะว่าก็อีกคนนึงบอกว่าให้ส่งวันพฤหัสไม่อยู่บ้าน กะว่าคล่องถึงวันวันศุกร์หรือวันเสาร์พอดีไอ้ใครจะส่งทีละหลังซ่องหลังกันนั้นป้าอ้อยก็เลยรวบรวมกันนะจะได้ประมาณสี่หลังเออก็จะได้ส่งทีเดียวพรุ่งนี้ เพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อมาค่ายอันนี้ได้อีกพรุ่งนี้คลิปออกทันช่วงป้าอ้อยแพ็กก็อาจจะทันเพื่อจะได้ไปอีกก็จะได้ไปพร้อมๆกันเพื่อนๆไปรษณีย์เขาก็จะได้มารับไอ้นี้ก็มันก็ค่ายได้ทุกวันเลยเพื่อนวันละสามกระถางสี่กระถาง แต่บางทีก็คือคนเดียวเจ้าเดียวแล้วตอนนี้ก็เออนั่นแหละป้าอ้อยก็เลยรออีกสักนิดบางวันก็ได้ซ่องเจ้าแต่ซ่องเจ้าก็หกกระถางเพื่อนๆป้าอ้อยก็ดีใจ <laughs> ไม่ใช่ไม่ดีใจแค่เล่าให้ฟังแต่เดี๋ยวนี้ก็ในเมื่อเพื่อนๆเขาบอกเดี๋ยวรออีกหน่อยเดี๋ยวให้ส่งพฤหัสก็จะรออีกสักเจ้าหนึ่งอืมนั่นแหละได้ส่งทีเดียวเพื่อนๆไม่ได้มีอะไร มีคนถามป้าอ้อยลูกหมายฟอร์มก่อนนั้นค่ายเท่าไรไม่รู้ก่อนไหนเพื่อนๆถักห้าป้าอ้อยนะป้าอ้อยก็ไม่รู้อีกอที่ป้าอ้อยจะพูด บ่อยๆหรือแบบนี้ หรือว่าอีกอกระทั่งสิบกว่านิ้วไม่รู้ก่อไหนเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็ไม่รู้ไม่ไม่รู้เลยจะตอบยังไงเดี๋ยวถ้าเกิดใครจะเอากอนี้ป้าอ้อยจะเอาไว้ต้นนึง เอาต้นนี้เอาไว้ต้นนึงเพื่อนๆแล้วที่เลือกก็ให้เพื่อนๆไปมีหนึ่งมีสองมีสามมีสี่มีห้าเพื่อนก็ได้ไปห้าต้นแล้วยังจะขึ้นอีกนะมีนอกของขางอีกนะเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็จะเอานอนี้ไว้นอหนึ่งนี่เอาไว้โอ้มันสวยหวานก่อน มาเรามาเริ่มค่ายกัน ค่ายก่อนเนี้ย เล่จังเลยแต่ก็มีคนท่ามแล้วก็ไม่มีต้นใหญ่อันนี้มีซี่ต้น แต่ก็จะบอกค่ายก่อนนะเพื่อนๆฟอร์มกอนี่หนุมานจองถนนเพื่อนๆ ต้นไหวละอ่อนหรอกแต่ก็เนี้ย ฟุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งเพื่อนๆ ฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งใส่นี่ป้าอ้อยค่ายอยู่ที่ข้อที่สองร้อยแปดสิบเพื่อนๆฟุ้งฟิงมุ้งมิ้งฟอร์มกอนะมีซี่ต้น ไม่รู้ว่ามันจะงอขึ้นมาอีกหรือเปล่าแต่อันเนี้ยมีซี่ต้นแหละเพื่อนๆ แล้วแต่นะจ๊ะ อ่าเพราะมีคนถ้ามันไม่มีต้นใหญ่ ไปที่ลานแล้วมันก็มีต้นเล็กกว่านี้แหละเพื่อนๆ มันก็เป็นต้นเดียวไงตอนนี้ป้าอ้อยก็ไม่มี จะค่ายของตัวเองได้ยังไงเลยนะนะตัวเองของตัวเองก็มีอยู่ต้นเดียว นี่ยังห้าแม้มันไม่เจอเลยจอมไม่รู้อยู่ไหนนี่นะหนุมาน จองถนน ใครจะรับต้น ฟอร์มนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยแปดสิบบาท ฟอร์มนี้มันเล็กป้าอ้อยก็จะขายราคาถูกแปดสิบบาทเพื่อนๆสี่สอง สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่หกสี่ห้ายี่สิบสี่หกยี่สิบสี่ สี่เจ็ดยี่สิบแปดก็ต้นประมาณเจ็ดสิบบาท ก็พอปั่นกันเพื่อนๆเห็นไหม สองร้อยแปดสิบเพื่อนๆต้นประมาณเจ็ดสิบบาทที่อื่นทั่วไปเขาขายแปดสิบบาทได้ซ้ำไปแปดสิบร้อยร้อยกว่านี้หนุมานจองถนนเพื่อนๆยืดตับรามเกียรติ์ ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาอันนี้ต้นที่หนึ่ง ต่อไปต้นที่ซ่อง นางเสื้อดาวเพื่อนๆถ้าใส่นี้ใครเลี้ยงแล้วตายก็เลิกเลี้ยงเพื่อนๆเนี่ย ตัดใจให้แล้วนะ นางเสื้อดาวพอดีป้าอ้อยมีแม่พันธุ์อยู่ซ่องต้นเพื่อนๆทำฟอร์มก่อไว้อยู่นะไม่รู้มันไปขึ้นอยู่ไหนเพื่อนๆหาไม่เจอ เนี่ยแหละนั้นไปนั้นไปให้ไปงงงงกับตัวเองชีวิต ต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่ซ่องร้อยแปดสิบเป็นแม่พันธุ์เพื่อนๆ หัวใหญ่ หัวใหญ่จริงไม่เคยนั้นนะเพื่อนๆไม่รู้ หัวใหญ่นางเสื้อดาวอันนี้ข้อที่ซ่องร้อยแปดสิบ ใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะนี่ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาได้เลยนี่เพื่อนๆ ใครที่สร้างบอนซี่ป้าอ้อยป้าอ้อยมีเก็บเงินปลายทางจ๊ะมีเก็บเงินปลายทาง เมาเมาอ่ะ ลังเราต้องพูดว่าลังละเจ็ดสิบบาทไม่ใช่ต้น <laughs> เพราะว่าแต่ละคนสร้างถิงสามต้นสี่ต้นบางทีสี่ต้นต้องใส่ซ่องหลังเพื่อนๆสี่ต้นของทันทั้งไร่ที่สร้างบางทีก็กระทั่งสิบกว่านิ้วเพื่อน <laughs> อ้อยเลยต้องใส่ซ่องหลัง มันหลังเดียวไปไม่หมดเพื่อนๆเออคิดเป็นหลังเจ็ดสิบบาทมาเมาหลังละเจ็ดสิบบาทปลายทางเก้าสิบบาทถ้าซ่องหลังก็ร้อยสี่สิบซ่องหลังก็ร้อยแปดสิบเพื่อนๆแล้วแต่แต่ป้าอ้อยก็จะพยายามแพ็ค ถ้าแบบเนี้ยก็จะได้แบบซ่องลูกเท่านั้นแหละเพื่อนถ้าใส่ไปสร้างลูกมันแน่นตึกจัด เนาะเห็นใจป้าอ้อยด้วยเพื่อนๆ <laughs> ป้าอ้อยอืมนั่นแหละก็มันมีแต่แม่พันธุ์เพื่อนๆ ก็ป้าอ้อยบอกแล้วก็ต้นหลิงไข่ซื้อ ก็ค่าส่งก็ได้แหละเมาๆตามนี้นะเพื่อนๆเนาะป้าอ้อยมีปลายทางใครจะรับก็ทักป้าอ้อยได้อันนี้นางเสื้อดาวแม่พันธุ์สองร้อยแปดสิบ ต่อไป อันนี้ปีกินนารีเพื่อนๆ ปีกินนารีต้นนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะจ๊ะโอ้โห สงสัยจะโดนแดดตรงนี้ใบงิกเลยยังกับปลาหมึก กัดซีซ้วยแล้วนะเพื่อนๆมันแก่แล้วเพื่อนๆเนี่ยมันมีหัวนะจ๊ะไม่ใช่จอมปีกินนารีต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาท เพราะมันเป็นต้นเดียวๆเดียวๆถ้ามันมีลูกน้อยมีแต่ก่อป้าอ้อยก็คิดสามร้อยกว่าอยู่แล้วเพราะมันเป็นแม่พันธุ์แม่พันธุ์จริงๆนะจ๊ะนี่ทรงใบสวยต้นแข็งแรง นี่ลายชัดเจนแจ่มแจ้วแล้วเพื่อนๆนี่นะจ๊ะสองร้อยห้าสิบบาทปีกินนารี ต่อไป ต่อโอ้ยกระทั่ง ต่อไปอันนี้คือหนุมานเชิญธงเพื่อนๆเชิญธงต้นนี้มันเล็กกว่าต้นวันนั้นนะจ๊ะเพื่อนๆมันเล็กกว่าต้นวันนั้นเห็นไหมใบสั้นแต่ก็เล็กกว่านิดเดียวอ้าวเห็นเขาบอกไว้ไปเนี่ย ค่ายพูดไปตะพือตะพือไม่ได้มองกล้องนี่เพื่อนๆหนุมานเชิญธงความสูงเท่ากันเพียงแค่ใบ ใบสั้นกว่าต้นวันนั้นนิดเดียวเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเชิญธงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาท วันนั้นค่ายไปเออวันนั้นมีคนรับไปแล้วเพื่อนๆ นี่เห็นไหมเชิญธงใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะ ให้ดู ให้ดู ต้นนี้สามร้อยบาท นี่เห็นปะต้นนี้อาจจะเป็นน้องน้อยก็เข้า อาจจะรุ่นเดียวกัน แต่อันนั้นสมบูรณ์กว่าไงเพื่อนๆต้นนี้ไม่ค่อยสมบูรณ์ อันนี้จริงจะเก็บไว้เองเนี่ยของป้าอ้อยยุบไปหมดแล้วอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้ยังห้าไม่เจอเจอแต่ปลาย ต้นยังไม่ขึ้นมาเลยเพื่อนๆนู่นอยู่ทางนู้นเนี่ย ก็เลยปล่อยไป เชิญธงต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สามร้อยบาทนะจ๊ะเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์นะจ๊ะใส่แม่พันธุ์ไม่ใช่ตั้งแม่นะแม่พันธุ์เพื่อนๆสามร้อยบาทจ้า อันนี้จะค่ายถูกกว่าต้นนั้นเพราะอันนี้ใบมันสั้นกว่าเล็กกว่านี่ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมานี่ต้นที่หนึ่ง ข้อวางมุมนี้เนาะ ต่อไปต้นที่สอง ต้นที่สองมีว่าอยากตีชฎาเพื่อนๆเลือดต้นเดียวนี่แหละอยากตีชฎา ใครจะรับต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยห้าสิบบาทเพราะต้นนี้มันเป็นต้นเล็กนี่ นี่เห็นไหมต้นเล็กไม้นี่เห็นปะเพื่อนๆใบเข้าอ่ะพอแก้แล้วใบเข้ามันจะยับยับยนยนนะเพื่อนๆมันไม่ได้ตึงเหมือนพวกหกล่องนะเพื่อนๆใบเขาจะยนยน ยับยับนะอยากตีชฎาแล้วแล้วมันอืมมันสวยมันแตกต่างกับหกล่องป้าอ้อยเห็นต้นแม้มาแล้วสวยจริง นี่ยักษ์ตีชฎาต้นนี้มีสามต้น นี่ให้ดูโคนเห็นไหมโคนใหญ่ตะเลิงตึง ซ่องร้อยห้าสิบบาทยักษ์ตีชฎา ต่อไป อันนี้เป็นลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้ แต่ป้าอ้อยไม่ขายนะลูกไม้แปดสิบหรือร้อยหนึ่งอ่ะต้นนี้ป้าอ้อยขายที่ซ่องร้อยบาทลูกไม้ให้ดูก่อน นี่ เห็นไหม เมื่อนอะไร เมื่อนยักษ์นางสุชาดาอะไรสักอย่างเพราะลูกไม้นี่ป้าอ้อยก็รับมาแพงเพื่อนๆจะบอกว่ารับมาต้นละร้อยห้าสิบบาท เนี่ยเห็นปะแต่ต่อเข้าเพื่อนๆเลือร้อยสามสิบก็จะขายซ่องร้อยนี่แหละก็พูดตรงๆเนี่ย คอซ่องร้อยค่าน้ำมันไม่มีผ้าเย็บด้วย เนี่ยซ่องร้อยบาทเอาหมดหักล้นหมดเลย <laughs> ดินมาเปลี่ยนกระถางให้ด้วยนะเพื่อนๆเขาใส่ซี่นิ้ว น้องแบงค์ใส่ซี่นิ้วนี่ลูกไม้หลานน้องแบงค์บอกแล้วลูกลูกไม้น้องแบงค์สวย ถ้าสวยก็จะค่ายแผงลูกไม้อ่าถ้าไม่สวยก็จะค่ายกระถางละร้อยกระถางละแปดสิบบาทแบบที่ไหนแปดสิบบาทก็หมดไปแล้วนะเพื่อนๆ เลือกกระถางเดียว แถมให้คุณป้าไปกระถางหนึ่งคุณป้าซื้อเอฟเยอะมาก ป้าอ้อยก็เลยแถมให้คุณป้าไปกระถางหนึ่งนี่เลือกกระถางนี่ลูกไม้เนี่ยที่แปดสิบบาทมันต่างกันมากเลยนะอันนี้ไม่ค่ายที่จะเอาไว้มันอย่างนี้แหละอยากเห็นว่ามันจะเป็นซี่อะไร บอนซี่ข้าวๆไม่มีแล้วกวนอิมก็ค่ายหมดไปแล้วฟอร์มกอมีนองเอาแล้วด้วย อ่ะเนี่ย แล้วก็ลูกไม้เข้าเห็นป่ะเพื่อนๆเนี่ยมันจะรูปร่างใกล้เคียงกันเลยเพื่อนๆเนี่ยมันเหมือนกันมันตั้งอยู่ในตู้เหมือนกันป้าอ้อยก็เลยเอามาหมดมันมีทั้งหมดห้าต้นเพื่อนๆป้าอ้อยเอามาสามต้นตังไม่พอหมดตังหมด นี่ ซี่เหมือนกันหมดเลยเพื่อนๆซี่เหมือนกันซี่มันจะขายกันหมดเลยเนี่ยมันลูกไม้ประเภทไหนของมันว่ามันเหมือนกันเลยนะเพื่อนๆอันที่จริงลูกไม้มันต้องไม่เหมือนกันนี่เออเหมือนลูกไม้ที่ป้าอ้อยมาค่ายกระทั่งใหญ่ๆนะเพื่อน นั่นแหละมันมันเหมือนกันเนาะ <laughs> ป้าอ้อยท่ามามันบอกลูกไม้อืมมันว้างกัน ป้าอ้อยไม่รู้เนอะค่ายหนามลูกไม้เนี่ยอ้าวแล้วทำไมลูกไม้เหมือนกันเพื่อนๆนี่ ซ่องร้อยนะจ๊ะลูกไม้ซ่องร้อยถ้าเกิดใครจะซื้อก็บอกป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะลูกไม้นี้ราคาซ่องร้อยบาท ไม่ต้องมีต้นที่หนึ่งที่สองที่สามใบเท่ากันเพื่อนๆมีเหมือนกันหลายเหมือนกันหมด นี่ลูกไม้ ป้าอ้อยเคี่ยนลูกไม้กัน ลูกไม้ ซ่องร้อยบาทเพื่อนๆโอ้โหยังสวยป้าอ้อยหุ้ยลูกไม้นี่สวยมีน้ำถึงค่ายกูเพงเทมันเอาไปเก็บในตู้ยังดีนะเพื่อนๆ ป้าอ้อยก็ไปโชบมันมา มีนายอะไรวะ มีนายดอกรักนายแล้วยิบของเข้ามาทัวแหละเขาบอกมีเจ้าของแล้วส้มรูป ห่วงจริง บอนซี่นี้ก็ไม่ใช่ว่าจะมีและค่ายได้ง่ายๆทุกอันนะเพื่อนๆบางทีเข้าก็ไม่ได้ว่าค่ายทุกต้น มันก็เลี้ยงยากว่าจะโตโอ้โหเพื่อนๆลูกไม้ซ่องร้อย เมื่อจองถนนเนี่ยโอ้โหสวยนะเพื่อนๆนี่ เรียบร้อยลูกไม้ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมานะจ๊ะนี่ต้นละซ่องร้อยนะ รูปร่างคล้ายๆนางยักษ์อืมวิชุดาเลยฮิเป็นยักษ์ไหมพอป้าอ้อยเอฟมาต้นหนึ่งเมื่อนเลยนะเพื่อนๆแต่หู้เข้า หู้ยักษ์วิชุดามันจะมีมันจะมีอะไรตรงเนี้ยน้อยๆเนาะ มันไม่ได้เป็นรูปทรงแบบเนี้ยเนี่ยมันเป็นทรงแบบบอนเก้า บอนไอ้นี่ดีจังเลย สวยแต่มีเชื้อแน่เลยเนี่ยออกมาขนาดนี้แหละ มีเชื้อแน่ๆนี่ก็อีกหนึ่งต้นเพื่อนๆลูกไม้เพื่อนๆ ใครจะรับลูกไม้ต้นนี้เอาให้ดูนี่ นี่อยู่กระถางแปดนิ้วมีกี่ต้นเพื่อนๆนับเอาเพื่อนๆฟูงหนึ่งแหละ มีหนึ่งมีสอง มีสี่ต้นเพื่อนๆ สี่ต้นหรือสองต้นปล่อยไม่รู้แต่ที่แน่ๆนี่รูปร่างแบบนี้หนึ่ง รูปร่างแบบนี้หนึ่ง แต่เนี่ยมันหนึ่งต้นนี่ไงนี่หนึ่งต้น อันนี้ก็หนึ่งต้น อะไรนี่ก็หนึ่งต้นลูกไม้มันทำไมเหมือนกันก็ไม่รู้ป่ะอ้อยก็งง แต่แต่มันมีซ่องย่างในหนึ่งต้นนี่นี่ใบไม้ข้างเข้าหมวนมาอย่างงี้นี่เพื่อนๆนี่ เนี่ยลูกไม้ นี่ลูกไม้เห็นปะเพื่อนๆรูปร่างมันเหมือนไก่อ่ะ เนี่ยเห็นปะ เพื่อนเห็นชัดไหมจ๊ะเดี๋ยวก่อน เอาอันนี้ออกมาก่อน เอาพี่เชิญธงออกมาก่อนอึบ บัง บังไซเลนเข้า อึบ เนี่ย เพื่อนๆ กอนี้มีหนึ่ง อ่ะมีซ้ำแต่จริงๆมันมีซี่ต้นเพื่อนๆมันมีซี่ต้นนี่มันมีรูปร่างแบบนี้ รูปร่างแบบนี้นี่เพื่อนๆเนี่ยอยู่ในกอเดียวกันทั้งหมดเลยเนี่ย แล้วก็มีรอดมีนอ เน้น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 เพื่อนๆกอนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่สี่ร้อยบาท ข้อคือพูดง่ายข้อต้นละสองร้อยบาทไม้ข้ามปีแล้วเพื่อนๆไม้เขาปลูกมาปีกว่าแล้วมันออกดอกไปแล้วนะครั้งหนึ่งเจ้าแบ่งว่ามันออกดอกไปแล้วนะป้า บอกเออใช่มันออกดอกแล้วถ้าก็รูปร่างมันสวยก็เอา สวยอะเพราะว่าป้าอ้อยชอบอันนี้ไงเพื่อนๆเนี่ยที่มันสวย คือชอบใบนี้มันสวย เนี่ย เพราะว่าอืมนั่นแหละไม่เพราะว่าอะไรมันสวยเพื่อนๆเนี่ยใครจะรับกอนี้สี่ร้อยบาทเพื่อนๆนี่เห็นไหม สี่ร้อยบาทนะจ๊ะอยู่กระทั่งแปดนิ้วสี่ร้อยบาทมีซี่ต้น มีซี่ต้นจริงๆนะเนี่ย เท่ากับต้นละร้อยบาทเองเพื่อนๆ เป็นแม่พันธุ์นะแม่พันธุ์นะจ๊ะ ลูกไม้ ลูกไม้แปดนิ้วอันนี้สี่ร้อยบาทนะจ๊ะเพื่อนๆจ้ามีซี่ต้นในหนึ่งกระถาง มีซี่ต้นซี่ต้นจริงๆนะอ่ะให้ดูไหมให้นับไหมนี่ ไม่ได้โกหกโกหกเพื่อนี่ สี่ร้อยเพื่อนๆให้ดู เอาไปลุ้นต่อเอานะ ลูกไม้แบงค์อะพูดถึงอะมันไม่สุดยังไงตรงนะมันไปเรื่อยๆเลยก็บอกว่าก็เหมือนอีต้นนี้ ต้นเนี้ยอีตอนที่แม่มันออกดอกมันยุบหัวนะมันซี่แบบนี้เนี่ยนะอวดอีกเลยอีกอนเนี่ยชอบจริงๆเนี่ยมันซี่แบบนี้เพื่อนพอป้าอ้อยป้าจอมออกมาเนี่ยมันซี่หนีเฉยเลยเห็นปะมันไปไม่สุดเนี่ยลูกไม้มันนะ เนี่ยพอผ้าออกมาเป็นอย่างนี้เฉยเลยแล้วจอมออกมาก็เป็นซี่หนีต่างหาก ซี่หนีไม่มีเลยเพื่อนๆซี่หนีไม่มีเลยเคี้ยวแบบนี้ไม่มีเลยมันออกเป็นซี่ม่วงทั้งนั้นเลย ลูกไม้ชมพูม่วงนี้ห้ายากนะไม่มีหรอกนะเพื่อนๆนี่ ต่อไปอ้าวคุ้นเมืองคุ้นเมืองค่าอย่างอะ คุ้นเมืองเพื่อนๆแต่ใบนี้ใส่จะเรื่องต้องต้องดึงทิ้งดึงเลยได้ไหมอะ ไม่ดึงก็ได้คุ้นเมืองเพื่อนๆคุ้นเมืองนี้ต้นใหญ่แล้วค่ายไปอย่าง สองร้อยแปดสิบบาทนะจ๊ะคุ้นเมืองอยู่ตับ มันมีคุ้นเมืองกับนายเมืองนะเพื่อนๆคุ้นเมืองเมื่อจะอยู่ ไม่ใช่อยู่ตับวีรชนนะตับอะไรสักอย่าง แต่ถ้านายเมืองนายเมืองนะจะอยู่ตับวีรชน ป้าอ้อยเปิด YouTube เจอเว็บๆนั่นแหละอยู่ตับอะไรสักอย่างแต่เป็นบ่อนเก้าเพื่อนๆนะสะสมนี่ รับรับได้ เอ้ยรับได้ใครถูกใจก็ทักมา และนี่ก็เป็นลูกไม้อีกต้นหนึ่งเพื่อนๆนี่ก็เป็นลูกไม้ อันลูกไม้ต้นนี้ก็เออเนี่ยอยู่กระถางสิบ สิบกว่านิ้วนั่นแหละไม่รู้กี่นิ้ว แต่อันนี้มันจะออกเขี้ยว <laughs> โอ้ยเอียง เดี๋ยวอ่านก่อน โอ้ยมันมีชื่อ และไอ้แบงค์นะมันบอกป้าอ้อยบอกว่ามันเป็นลูกไม้ ไอ้แบงค์ มันมีชื่อเพื่อนๆเดี๋ยวป้าอ้อยจะอ่านให้เพื่อนๆฟังนี่ไงมันเจอป้ายแล้ว แม่ป้าอ้อยก็ขอโทษนะจ๊ะใครที่เอฟป้าอ้อยไปที่ป้าบอกลูกไม้เนี่ยมันมีชื่อทำไงดีล่ะ ต้นเนี่ยมันมีชื่อแต่ซี่มันไม่เหมือนกันอันนั้นมันเป็นซี่ชมพูแต่ในนั้นมันไม่มีป้ายไงแต่ต้นเนี่ยมันก็บอกคงลูกไม้แหละเนี่ยป้าคงลูกไม้แต่รูปร่างมันซี่เขียวมันไม่ได้ออกแดงนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยอ่านชื่อก่อนนี้มันมีไม่รู้มันม้วนหรือเปล่าแต่มันบอกป้าอ้อยมาลูกไม้แต่ให้มันมีมันชื่อ Pink Secret Blossom เพื่อนๆ Pink Secret Blossom อะไรของมันไม่รู้เนี่ยเพื่อนๆใครจะรับกอนี้ป้าอ้อยก็ โอ้โหต้นเยอะเหมือนกันเลยเพื่อนๆหนึ่งสองสามสี่อุ้ยไอเอียงปวดประสาท สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบโอ้ยสิบกว่าเพื่อนๆ สิบเจ็ดสิบแปดพุนละเนี่ย เนี่ยสิบเจ็ดสิบแปดเพื่อนๆไม่ใช่ว่าต้นไข่ต้นมันนะเนี่ยเพื่อนๆมันเป็นลูกอะ เมื่อว่ามันยุบแล้วมันก็โผล่ไหมนะเพื่อนๆมันเป็นเนี่ยอยู่ในเนี่ยรอบเลยเนี่ย แบงค์บอกโอ้ปลูกมาหลายปีแล้วยุบแล้วก็โผล่ยุบแล้วก็โผล่เนี่ยรอยมันตัดมาบอกมันตัดตัดแล้วก็แตงไม้ตัดเมื่อที่ป้าอ้อยตัดแหละแล้วก็ที่ป้าอ้อยตัดแล้วก็ไอ้แบงค์มันซ่อนนั่นแหละเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยเอามาตัดเออเรื่องเรื่องไอ้แบงค์ซ่อนด้วย เนี่ยกอนี้ใครจะรับป้าอ้อยก็ขายที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเพื่อนๆกอนี้เนาะสิบกว่าต้นเพื่อนๆต้นละสี่สิบบาทเอง คิดอะไรเยอะแยะสิบห้าต้นนับก็นับไหมนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบห้าต้นเพื่อนๆข้อที่สี่ร้อยห้าสิบเท่ากับสีชมพูเนาะเพื่อนๆเนาะ สี่ร้อยห้าสิบจ้า ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาได้เลยเอาละวันนี้ ป้าอ้อยก็ ค่ายเสร็จหมดทุกอย่างแหละเพื่อนๆมีต้นไม้มาแบ่งปันวันนี้ก็จะนักไปทางลูกไม้แต่ลูกไม้ของป้าอ้อยก็จะเป็นลูกไม้ต้นใหญ่ๆสวยๆก็จะเป็นฟอร์มให้เพื่อนๆเพราะว่าบอนมีชื่อเป็นฟอร์มกอนะเอาความจริงอะป้าอ้อยลองท่ามแบงอะเนาะสวยๆเนี่ยใบเท่าๆนี้แหละป้าอ้อยไปเห็นมาป้าอ้อยก็ถามบอกว่าแบงต้นเท่าไหร่เนี่ยกอเนี่ยไม่ค่ายเลยกระทั่งเท่านี้แหละกระทั่งเท่านี้เลยของแบงอะ กระทั่งเท่านี้เลยมันมีไอ้นี่ห้องสุวรรณเหมือนกอนี้แหละแต่กระทั่งเท่านี้ต้นก็เท่านี้ มันบอกค่ายสามพันป้าอ้อยก็เลยอ๋อเอาไว้เถอะบอกสามพันก็ไม่ค่ายมันบอกเพราะว่าจะเอาไว้ทำไอ้นี่ดอกมันเอาดอกไว้ผสมเพื่อนๆมันเก็บบอนเก้าเอาดอกไว้ผสมมันไม่ค่ายเลยแต่ถ้าเกิดนอมันเยอะหรือมันอะไรแล้วมันก็แยกเอามาใส่กระถางแล้วป้าอ้อยก็มาค่ายที่ว่าแบ่งปันให้เพื่อนๆอย่างนั้นแหละมันถึงจะแยกแต่ตอนนี้มันทำโรงเรือนไหมมันเลยไม่มีเวลา มันบอกป้าช่วงเนี้ยบอนมันโตช้าผมเลยยังไม่ได้แยกเนี่ยต้องเอาไว้สักสองสามเดือนมันว่าอย่างนั้นเพื่อนๆป้าอ้อยก็เลยเออ รอมันก้อนเนี้ยมันจะเลี้ยงให้แตกกออย่างเงี้ยแล้วมันก็จะแยกแยกมันเอาไว้เอาดอกเพื่อนๆ มันบอกมันไม่ขายสะสมไว้เพื่อจะเอาดอกมาผสมพันธุ์ผสมพันธุ์บอนซี่เนี่ยมันผสมบอนลูกไม้มันสวยๆทั้งนั้นเลยนะเพื่อนๆเนี่ย จริง โดยมากลูกไม้ที่สวยๆป้าอ้อยไม่เคยเอามาจากข้องไข่เลยเอาข้องน้องแบงมาอย่างเดียวเพื่อนๆเนี่ยเนี่ย เมื่อเนี่ยโหป้าอ้อยไปเห็นสะดุดตาเพื่อนๆร้อยห้าสิบป้าอ้อยก็ซื้อก็ก็ว่ามันสวยดีซึ่งเพื่อนไม่มีใครเอฟป้าอ้อยเอาเองก็ได้เนี่ยแล้วแล้วมันทรงใบหน้าแล้วมันมันกัดเป็นซี่ไส้ๆนะเพื่อนๆเห็นชัดไหมขอบใบดันเป็นซี่น้ำตาลอีกเนี่ย มันสวยไงเพื่อนๆป้าอ้อยบอกเฮ้ยฮ่าสวยดีวะเอาดีกว่า ร้อยห้าสิบก็เอาช่างมันเถอะซื้อมาสามต้นไม่มีตังตังหมด <laughs> ต่อต้นละร้อยมันก็ไม่ให้เพื่อน ป้าอ้อยก็เอ้ยมึงนี่ไม่ให้นะมันเค็มนะเพื่อนๆอืมมันไม่ให้ป้าอ้อยหรอก ซื้อมาบางทีนะสองพันมันยังไม่แถมป้าอ้อยเลยเพื่อนๆสองพันสิบบาทสิบบาทก็ไม่ลดเพื่อนๆเอ้ยนะไอ้แบงค์นี่เค็มจริงเพื่อนๆเป็นนุ่มอยู่ แต่โอ้โหพุทพุทก็ไม่พอหรอก แต่ต้นไม้มันสวยป้าอ้อยก็เลยชอบเนี่ยต้นไม้มันแข็งแรงเพื่อนๆมันเลี้ยงนอกตู้เนี่ยเลี้ยงนอกตู้จริงๆถ้าไอเนี้ยในตู้ในตู้แล้วป้าอ้อยก็ไปเอามาเอามาแล้วก็เอามาพักไว้ไงพักไว้วันสองวันอันเนี้ย ก็ป้าอ้อยก็มาค่ายเพื่อนๆให้มันแข็งแรงดีเนี่ยข้างมันเนี่ยมันเลี้ยงแล้วลำต้นมันอะใหญ่แข็งแรงป้าอ้อยก็ถึงได้มีความมั่นใจไงว่าพูดตรงๆถ้าซื้อของน้องแบงค์มาจำหน่ายให้เพื่อนๆน่ะก็จะมั่นใจ ถ้าที่อื่นเอาความจริงไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ <laughs> เรื่องเพียเรื่องไหลโอ้โหป้าอ้อยเครียดเครียด นี่สร้างมานี่เจอไหลเนี่ยยัง แต่ไม่มีแล้วแหละป้าอ้อยเอาไปจุ่มน้ำให้ไอ้บู้มันกินแล้วแหละ เออลามาสู้นะเจออีกแล้วนะนะที่เอฟมาวันนั้นนะหมดกัน แต่เนี่ยความฝันของป้าอ้อยป้าอ้อยก็เลยคิดว่าป้าอ้อยก็จะทำเหมือนแบงค์ที่ว่าเลี้ยงให้มันแตกลูกแตกลูกก็พยายามจะไม่แยกที่แยกออกมาป้าอ้อยก็ถึงเดี๋ยวว่าถ้าแยกออกมาป้าอ้อยก็อยากจะจะแบบใส่ตู้อบอย่างเงี้ยแล้วให้มันใหญ่ให้มันสูงก็เลี้ยงแล้วว่าแบ่งปันเพื่อนๆอย่างนี้แหละแต่ป้าอ้อยจะไม่พลาดหรอกป้าอ้อยเคล็ดจริงๆเลยผ้าเนี่ยแบบอืมมัน มันขึ้นยากมันเคี้ยวนี่ ก็บอกแล้วเนี่ยไก่ทองประเสริฐเนี่ยกับไอ้นี่นี่มันเคี่ยวหมดแหละเพื่อนๆผ้าได้หกชิ้นขึ้นมาแล้วสี่ชิ้นอีกชิ้นนึงอย่างนี้ นี่ไม่รู้บอนอะไรเนี่ยเพื่อนๆวันนั้นลืมมานี่ฟังวางมาตรงนี้นี่ลืมอย่างนี้ นี่อ๋อพริกกระเกลือพริกกระเกลือนี่ไก่ทองประเสริฐ ผ้าเมื่อวันที่สิบเดือนสิบสองพอสองห้าหกนี่วันที่สิบอ่าครบหนึ่งเดือนเพื่อนๆขึ้นฟังกับสายอย่างเดียวเลยเพื่อนๆไม่ต้องอะไรแต่ผ้าหกชิ้น ขึ้นมาสี่ชิ้นนี่น่าจะเน่าเนี่ยชิ้นนี้น่าจะเน่าเพื่อนๆเนี่ย ขึ้นมาสี่ชิ้นก็เนี่ยเปอร์เซ็นต์ร้อนแล้วเมื่อไหร่เขาจะแดงเขาจะกัดซี่ล่ะ ก็ต้องรอไปเพื่อนๆนี่แหละนี่คือไก่ทองประเสริฐ อันนี้ อันนี้คุณซี่โคชคงเนี่ยที่ไอ้คมมันไปทำนอนดินล่นไส้เขาบอกโอ้ยดำบื้อๆเลยหกชิ้นก็ขึ้นมาขึ้นมาหาเพื่อนๆน่าจะเน่าหนึ่งขึ้นมาหาอันนี้ อันนี้คุณซี่โคชคงวันเดียวกันวันที่สิบเพื่อนๆอุ้ยหกเพื่อนๆขึ้นขบหมดเลยนี่หก หกโน่เนี่ยแต่เนี่ยโน่ป้าอ้อยโน่ใหญ่เพื่อนๆดูต้นทีนี้ป้าอ้อยผ้าโน่ใหญ่แล้วเพื่อนๆก็ดูไอ้ที่ป้าอ้อยอบไว้ กระจี๊ดนึงเนี่ยเราซื้อมา เราก็ไม่รู้เนาะว่าก็ทำจำนวนอะ มันน่อเล็กป้าอ้อยเลี้ยงมาสองเดือนสามเดือนไม่โตเพื่อนๆเลี้ยงมาพร้อมกับไอเนี้ยนี่ เนี่ย อันนี้คือไอเนี้ยวิษณุกรรมประสิทธิ์ป้าอ้อยเนี่ยเลี้ยงพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆพร้อมกับไอ้อะไรนะ อืมนายเมืองเมื่อกี้เนี่ยที่ป้าอ้อยอยู่ในตู้อบป้าอ้อยเนี่ยเนี่ย ตู้อบอันนี้ประสงค์เนี่ย มันแตกต่างกันเยอะนะเพื่อนๆเนี่ยมันอยู่ที่ชิ้นผ้านั่นแหละป้าอ้อยว่า มันก็ไม่น่าจะอยู่ที่พันธุ์ของบอนซี่หรอกโอ้โหมันช้ามากนี่ของป้าอ้อยนี่เห็นปะพิษณุกรรมประสิทธิ์เนี่ยเลืออยู่สามสี่ต้นป้าอ้อยก็จะเอาไว้ทำพันธุ์ถ้าค่ายใครไม่ได้เพราะค่ายตอนนี้ไม่มีใครซื้อป้าอ้อยหรอก เดี๋ยวป้าอ้อยว่าป้าอ้อยจะมาจับชุดอยู่นะจะค่ายชุด จะมีอันนี้แหละให้สักต้นนึงแล้วก็ห้าอะไรไซส์ไซส์เดียวกันเนี่ยยากแพ็คแบบนี้มั้งนะเพื่อนๆค่าส่งก็จะได้เออมาเมาเจ็ดสิบมาโอเค เนี่ยมาเมาเจ็ดสิบ กี่กระถางกับเจ็ดสิบเนี่ยป้าอ้อยบอกว่าใครสร้างกระถางใหญ่ในค้าส่งร้อยหนึ่งนะ <laughs> พอถึงเวลาป้าอ้อยก็เอาไม่ลงนะเพื่อนๆก็เป็นคุณป้าคุณนาที่ที่เข้าไอ้นี้ที่แบบว่าอุดนุ่นกันมาเนาะนมนานป้าอ้อยก็ขีดค้าส่งเขา <laughs> ว่าซ่องกระถางเอาร้อยหนึ่งห้าสิบบาทส่งซ่องหลังเพื่อนๆซ่องหลังเดียวไม่ได้นะเนี่ยหลังเดียวตู้ทะลุ เอาละวันนี้ป้าอ้อยก็พูดโมมานานแล้วเนาะจ๊ะเพื่อนๆจ้าเพื่อนๆลองไปทำดูนี่เห็นไหมตู้อบบอนซี่ตู้อบอเนกประสงค์ของป้าอ้อยใครที่ไม่มีตู้อบเราก็อบได้สำหรับไว้อบต้นเล็กต้นน้อยหรือต้นที่แยกนอกจากแม่แม่ทั้งไร่เราก็เอามาแล้ววันนี้ป้าอ้อยก็มีลูกไม้มาแบ่งปันแล้วก็มีบอนมีชื่อนิดหน่อยเอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็จะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนๆกัลยาณมิตรที่ดีที่น่ารักของป้าอ้อยทุกคน วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนยังโชคดีมีความสุขนะขอฝากเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยด้วยนะจ๊ะขอขอบคุณเพื่อนเก่าที่รักกันมายืนยงและยาวนานนะจ๊ะถ้าป้าอ้อยพูดผิดผังพาประการใดหรือแนะนำอะไรที่ไม่ดีไม่มีความรู้ก็ให้ผ่านเลยไปเนาะแล้วก็ <laughs> อย่าได้ทื่อเลยซ่าเออคนความรู้น้อยเพื่อนๆจ๊ะเนาะอ่าวันนี้ป้าอ้อยต้องขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะจ๊ะวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะสวัสดีจ้า